โลสิงโตนะสอยกินผักกินส้มใช่ไหมครับ
ครับ ได้ถึงสี่คนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคนด้านล่างนั้นจะมีพละกำลังมากขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นสิงโตนั้นขึ้นไปสู่จุดยอดสูงสุดนะครับของ ภูเขาคน นะครับ
ครับแล้วก็แต่ละคนนั้นซ้อมฝึกซ้อมมาเพื่อแสดงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับในทุกสิ่งทุกอย่างที่การเชิดในต่างๆในสิงโตต้องมีการคารวะองค์เทพด้วยนะครับ
นะครับอันนี้เป็นการ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เรื่องการทำบุญนะครับกับสิงโตนะก็ นำสตางค์นะครับใส่ ในปากสิงโตนะครับเพื่อความสิริมงคลนะครับต่อตนเองนะครับซึ่งเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับสำหรับการทำบุญสิงโต
ตอนนี้สิงโตสองตัวที่อยู่ที่กลางก็เริ่มต่อตัวอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ต่อสองช่วงนี้ขึ้นสามช่วงแล้วสามช่วงนะครับ อ่าสามช่วงยังจะเชิดได้ไหมเสียงตบมือจากท่านผู้มีจิตศรัทธามีอีกแล้วนะครับ
สิงโตเรื่องสิงโต
อ๋อสิงโตด้วย
นะครับเรื่องสิงโตของสิงโตเองครับ
อย่าน้องนะครับ